นี่นะคะ มันอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวปรับ วันนี้เราก็จะมากิน อะไรลูกพลับนะคะ
ลูกพลับ
จริงๆก็ไปกินซื้อลูกพีชนะคะ แต่ว่าที่มันที่โลตัสเขาบอกว่าจะมาตามฤดูอันนี้เป็นฤดูฤดูหนาวก็จะไม่มีลูกพีชลูกพีชจะมีเฉพาะฤดูร้อนนะคะ ก็ มีนะใช่
ใช่เหรอเขาบอกฤดูร้อนแล้วพ่อจำไม่ได้
ใช่ใช่นี่นะคะเขาก็เลยบอกว่าลูกพลับก็อร่อยนะ ลูกลูกท้อมันก็คือลูกพีชเหมือนกันนะแต่อันนี้เป็นลูกพลับนะคะ นี่จะเป็นแบบเหมือนมะเขือเทศเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ไม่ต้องปอกเปลือกปอกเปลือกก็ได้แต่อันนี้เราจะมากินโดยไม่ปอกเปลือก
ล้างแล้ว
ล้างแล้วนะคะ
ล้างแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อกินกัน เหมือนแอปเปิลเลย
ชิมก่อน
นี่มันจะช้ำนิดหน่อย
กรอบ
หวานมาก
ดูสิไม่เชื่อต้องชิม
มันมีน้ำตาลนะ
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
ลูกละเท่าไหร่อ่ะ
ลูกละสิบเก้าบาท
ถูกมาก เขาลดนะคะ อืม มันมันจะมีเม็ดเม็ดด้วยแหละ
อ่ะพี่ชิม
กินไปแล้ว
นี่นี่ของพีช
แล้ว
พีชอ่ะเขาเดี๋ยวจะบอกว่าจะทำไมถึงได้กินเพราะว่าพีชอะชื่อพีชแล้วทีเนี้ยพีชก็บอกพีชก็ดูซากุชิลูกพีชอะไรที่เขารีวิวกันอะไรเงี้ย ก็บอก เอออยากกินลูกพีชจัง แล้วพ่อบอกว่าเจอเอ้ยพ่อเจอที่โลตัสลูกพีชมันก็คือลูกเขาแหละ แล้วพ่อไปดูอ้าวหมด แล้วก็ได้ได้กินอันนี้อร่อยมากเลยกรอบๆ
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอะคือแบบรำคาญรำคาญพีทมากเลยพีทแบบมันก็เว่นเวอร์นะบอกว่าเนี่ยชื่อพีทอยากกินลูกพีชใช่ไหมมันก็อยากกินอยากกินอยากกินอ่ะ แบบรำคาญเสียงมันนะเนาะก็เลยพาไปพอพาไปปุ๊บ ไปถามพี่เขามีลูกพีชไหมบอกลูกพีชไม่มีมีลูกมีลูกท้อไหมลูกท้อไม่มีช่วงนี้มีลูกพลับ พีทยิ้มเลย วิ่งไปเลยคนแรก
เนื้อข้างในหวานๆนะคะ ข้างนอกมันจะกรอบ
ต้อง ต้องขอบคุณพีทนะครับเพราะว่าอยากกินลูกพีชเราก็เลยได้กินลูกพลับ ว่าอร่อย
กัดดังกรอบ
อืม
พ่อกัดแป๊บเดียวเอง
ยายบอกว่าลูกพีชอะ
เนื้อมันนิ่มมากๆอะ
เอ้ย ลูกท้อเท่ามะนาวเอง
แบบเนี้ยมันจะหายากแล้วนะคะ อืม
ทีแรกยายบอกว่าลูกพีชอะเอ้ยลูกท้อ
มาก่อนนะหาง่ายมาก แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะคะเพราะไม่ค่อยมีต้น
อืม
พ่อ
เขาน่าจะนำเข้ามั้ง ไม่รู้ในเมืองไทยเปิดได้แบบไม่ปลูกได้แบบ
อืมเขาบอกว่าไม่ค่อยปลูกแล้วนะ เม็ดมันสามารถปลูกได้แต่ว่าใช้เวลานานมาก
เฮ้ยเราก็เก็บเม็ดไปปลูกดิ โอเคแค่นี้ก่อนคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาโชว์กินกินขี้นะครับ
อืม ไม่เอา
<laughs>